Palm wow wow Channel
สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมูดำชวนชิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีเมนูสุดน่าทานนะครับ เป็นเมนูตำนั่นก็คือตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเริ่มทานกันเลย เริ่มที่ข้าวโพดก่อนแล้วกัน มีไข่เค็มติดมาด้วย ของคู่กันตัวฝักยาว อืม ไข่เค็มเต็มหน่วย จัดไป พร้อมน้ำ ว้า อืม ราดน้ำไปหน่อยเพื่อนๆ เพื่อความชุ่มฉ่ำ ลุยกันต่อ ไข่เค็มไข่เค็ม น้ำส้มตำเด็ดมากเพื่อนๆ สามรสครบ น้ำสักนิดนึง แซ่บแซ่บเวอร์ จัดไปรอบนี้ กับไข่เค็ม เต็มเต็มชิ้น ครึ่งทางแล้วเพื่อนๆยังอร่อยต่อ รับชมกันมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับ ทานกันต่อ ไข่เค็ม ข้าวโพด กุ้ง ถั่ว ครบครบ งัดขึ้นมาเต็มเต็ม รวม ไข่เค็มมาเลย อืม กุ้งแห้งตัวโต แซ่บแซ่บแซ่บ หลายหลาย อืม สองคำเพื่อนๆ จัดไปเลย เบิ่มเบิ่ม อืม คำสุดท้ายเพื่อนๆคำสุดท้ายอืม โดเซ่ อืม อืม หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเมนู ตำข้าวโพดไข่เค็ม อร่อยเบอร์แรงมากวันนี้ แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจมากนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเราจะทำอะไรมาทานกันไว้รอติดตามกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ